สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดดองนะคะสำหรับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลนำโชคจะมีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลขสี่ เลขสอง เลขหนึ่ง และ เลขศูนย์ และเลขเจ็ดนะคะ เมื่อเรานำเลขห้าตัวนี้มาจัดเป็นชุดชุดสามตัวได้สิบชุดดังนี้ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง และ เจ็ด สี่ หนึ่ง และเมื่อนำมาจัดเป็นชุดชุดสิบตัวไอ้ชุดสองตัวได้สิบชุดดังนี้นะคะ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด และ ศูนย์ เจ็ด นะคะ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อนะคะมันทำดีมันพูดจาดีกับท่านล้างเท้าขออโหสิกรรมขอพรท่านบ่อยๆนะคะถ้าหากท่านไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านคือสื่อนำโชคมันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าเลขที่สำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคคนวันอาทิตย์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ค่ะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่นะคะหมั่นทำดีกับท่านล้างเท้าขออโหสิกรรมท่านบ้างนะคะ พูดจาดีๆกับท่านนะคะนอกจากนี้นะคะสื่อนำโชคของคนวันจันทร์ก็จะมาจากผู้หญิงผมยาวผม คนสวยๆดูหน้าตาดีๆนะคะถ้าได้เลขจากเขามาก็ลองเสี่ยงดูนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ สามสองหนึ่งห้าหก ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะแล้วก็ลูกหลานเด็กเล็กๆถ้ามีถ้าอยู่ใกล้ให้เขาหยิบเลขให้หรือถามเลขจากเขาก็ได้นะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร หนึ่งเก้าสี่ห้าแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากบิลต่างๆบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันที่วันนี้นะคะสองตัวท้ายสามตัวท้ายคือสื่อนำโชค และหากวันนี้คนวันพุธกลางวันได้ไปพยาบาลไปโรงพยาบาลหรือไปธนาคารนะคะเลขที่บัตรคิวก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน สองศูนย์หนึ่งหกแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสื่อนำโชคจะมาจากความฝันนะคะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านหลังไหนซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะและนอกจากนี้สำรวจดูนะคะว่าคนวันพุธกลางวันมีของแตกหักพังชำรุดแก้วจานนะคะบินแตกหรือเปล่าแล้วใช้อยู่นะคะควรไม่ควรจะใช้นะคะควรจะจัดการเคลียร์ออกให้หมดเลยเพราะมันจะทำให้คุณไม่มีโชคแล้วก็เกิดอันตรายด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน หนึ่งเแปด หก สาม สอง ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะหรือเลขที่บ้านนะบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ก็เป็นสื่อนำโชคนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะสื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักค่ะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะคะ นอกจากนี้นะคะสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำหรือพูดคุยเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคคนวันศุกร์นะคะ เลขเด่นเสริมดวง หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคมาจากทะเบียนรถนะคะรถที่คุณนั่งเป็นประจำรถที่คุณเป็นเจ้าของหากมีหลายคันคันที่กำลังเข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนนะคะ เป็นสื่อนำโชคหรือรถที่คุณนั่งวันนี้คันแรกเลยนะคะอาจจะเป็นรถ รถรับจ้างก็ได้นะคะมอเตอร์ไซค์รับจ้างรถประจำทางอะไรได้หมดเลยนะคะอันนี้คือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์นะคะหนึ่ง สอง เจ็ด ห้า แปดนะคะ สำหรับเลขเด่นวันนี้นะคะเอ่อเป็นแนวทางของเลขเด่นลาวฮานอยมาเลแล้วก็เลขหุ้นต่างๆนะคะ เอาละวันนี้มะหน่องขออวยพรให้ท่านโชคดีกับเลขเด่นประจำวันสื่อนำโชคและเลขเด่นประจำวันเกิดนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ